หลักสูตรที่ออกแบบมาให้สามารถเรียนเพิ่มอีกปีหนึ่งแล้วก็ได้ปริญญาโทสำหรับภาคอุตสาหกรรมเองเรามีความร่วมมือที่เข้มแข็งกับอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ในประเทศไทยแล้วก็ในต่างประเทศด้วย
เรียนวิศวะสไตล์เยอรมัน เจอกันที่ TGGS
ทุกวันนี้เราจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับเทคโนโลยีเซมิคอนดักเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือว่าในต่างประเทศเองก็ตามนะครับเซมิคอนดักเตอร์ก็คือวัสดุประเภทหนึ่งซึ่งเราสามารถควบคุมกระแสไฟฟ้าแล้วก็แรงดันบนตัวมันได้ครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาวัสดุประเภทนี้ไปสร้างเป็นวงจรไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับ ซึ่งมันมีใช้อยู่ในทุกๆสิ่งรอบๆตัวเรานะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือเครื่องคอมพิวเตอร์รถยนต์ EV หรือแม้กระทั่งชิปที่ใช้สำหรับการประมวลผล AI เทคโนโลยีนี้จึงเป็นเทคโนโลยีที่มีความสำคัญมากๆในอนาคตนอกจากเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยแล้วเราก็ยังต้องการทรัพยากรมนุษย์ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้ด้วยเพราะฉะนั้นคนที่ศึกษาต่อในด้านนี้ก็จะมีอนาคตที่สดใสนะครับเป็นที่ต้องการทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในต่างประเทศแล้วก็มีแนวโน้มที่จะได้รายได้ดีตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยก็มีหลักสูตรนานาชาติใหม่นะครับเป็นหลักสูตรการออกแบบไมโครอิเล็กทรอนิกส์และเซมิคอนดักเตอร์ในเรื่องของความพร้อมเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือเราก็มีเครื่องมือที่วิจัยที่พร้อมนะครับอย่างเช่นเครื่องมือวัดสัญญาณได้บนชิปเลยแล้วก็ห้องวัดสัญญาณที่ปราศจากสัญญาณรบกวนรวมทั้งเครื่องมือสร้างแผ่นวงจรพิมพ์ได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วสำหรับหลักสูตรของเรานะครับซึ่งเป็นหลักสูตรที่ออกแบบมาให้สามารถเรียนเพิ่มอีกปีหนึ่งแล้วก็ได้ปริญญาโทไปเลยนะครับแล้วก็นอกนั้นเองนักศึกษายังมีโอกาสที่จะไปทำโปรแกรม2ปริญญาควบคู่กับมหาวิทยาลัยอาเคนนะครับที่อยู่ในประเทศเยอรมนีนอกจากนั้นเราก็ยังมี partner อื่นๆซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยในยุโรปหลากหลายมหาวิทยาลัยรวมทั้งมหาวิทยาลัยในญี่ปุ่นแล้วก็ออสเตรเลียด้วยนะสำหรับภาคอุตสาหกรรมเองเรามีความร่วมมือที่เข้มแข็งกับอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ในประเทศไทยแล้วก็ในต่างประเทศด้วยก็นักศึกษาที่มาเรียนก็จะมีโอกาสได้ทำวิจัยหรือว่าศึกษาอะไรที่ได้เอาไปใช้งานจริงในภาคอุตสาหกรรมแล้วก็เป็นการเตรียมทักษะสำหรับการทำงานในอนาคตเกี่ยวกับสายงานนี้ครับ
Thanks to TGGS and then the academic staff for giving me the chance to study my master degree over here and then do the exchange in the Germany Aachen. And during my master degree, the topic what I did is the rectifier circuits for 5G and 6G. So currently I'm doing a PhD here in TGGS with the topics of the biomedical device using the electromagnetic waves. Studying here in TGGS, here you will have a very high potential since you have a lot of international friends. You got a chance to attend the block lecture from the international lecturers and all the well-trained staff and all the well-trained and experienced lecturer over here will guide you through all your educational journey.
เคยเป็นนักศึกษาปริญญาโทและจบการศึกษาจากที่นี่ ณ ปัจจุบันเป็นนักศึกษาปริญญาเอก ทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรดาร์เทคโนโลยี ซึ่งได้มีโอกาสไปเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนที่ TU Ilmenau ประเทศเยอรมนี และ Environment ของที่นู่นที่ TU Ilmenau และของที่นี่มีความคล้ายคลึงเป็นอย่างมาก
Hi, I am the postdoctoral research fellow from India at HFS TGGS. My research work is on development of some eco-friendly material for integrating electronic circuit for advanced applications. Here we have latest infrastructure, modern equipments and well-supportive team to continue your research work for the future. For choosing this opportunity could be the best options for your future career. Thank you.
เรียนวิศวะสไตล์เยอรมัน เจอกันที่ TGGS